ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ซ่อม เตาปิ้งย่างไร้ควันของยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ อันนี้นะครับ spark มีปัญหานะครับ ลูกค้าก็ส่งขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่เข้าไปใน YouTube แล้วก็เห็นเราซ่อมนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาส่งให้ซ่อมสองตัวนะครับ ก็มีของ บิ๊กซันกับไทฟาเวอร์นะครับ อันนี้ spark ค้างครับ ไม่สามารถบิดต่อไปได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ มั่นใจในฝีมือของร้านตลาดแก๊สนะครับ ก็เลยเดินทางมานะครับ มาจากรามอินทราเลยนะครับ ก็มาฝากซ่อมไว้นะครับ เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้ว มาผมจะลองไฟให้ดูนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ลองไฟไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า spark มันค้างเลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ เตาแก๊สปิ้งย่างไร้ควันมีปัญหาทุกอาการนะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ ทาง YouTube หรือทาง Facebook ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับ เตาปิ้งย่างมีปัญหาโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ซ่อมเตาปิ้งย่างไร้ควันของยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ เรื่องเราเปลี่ยน spark ให้นะครับ ก็ลองดูแล้วไฟไม่รั่วแล้วนะครับ เรา test เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จุดติดเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เราเปลี่ยนฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ข้างนี้เป็นข้างข้างที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามีระเบิดนิดหน่อยก็ค่อยใช้นะครับ ส่วนข้างนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ไฟก็จะนิ่ม นี่ครับ มันจะนิ่มกว่านะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ เตาปิ้งย่างไร้ควันของท่านมีปัญหาก็โทรเข้ามาสั่งซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยครับ เรายินดีซ่อมได้ทุกอาการเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ที่แวะมาดูแวะมาชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ก็เข้ามาปรึกษากันก่อนนะครับ ว่าเรามีอะไรไว้บริการหรือเปล่า แต่สำหรับเจ้าของผลิตในไทยเนี่ยอะไรเรามีทุกชิ้นนะครับ สามารถเปลี่ยนซ่อมได้เลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ